ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP /789 Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงความรักสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กุมภาถึง 15 มีนา หากใครเกิดช่วงนี้ ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าท่านใดรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ให้ถูกต้องเสียก่อน การดูในเรื่องของจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด จะทำให้เรารู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเรามีข้อดีข้อเสียในเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องราวต่างๆในเรื่องใดบ้างนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจต้นทุนของเราการวางแผนการดำเนินชีวิตก็จะได้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ผิดพลาด ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาโฟกัสในเรื่องของความรักนะครับ เพียงเรื่องเดียวว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ดาวความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุม ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระราหู แต่หลังจากวันที่ 10 กันยายนนี้จะโคจรย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ในราศีพฤษภแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายแต่อย่างใด เพราะว่าทั้งภพทั้งเรือนก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ ฉะนั้นในช่วงปีครึ่งที่ราหูย้ายจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับญาติ หรือ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินต่างๆนะครับเรามาโฟกัสเรื่องของความรักก็เห็นเลยว่าตำแหน่งของดาวความรักมีจุดแข็งจุดเสียอยู่2จุดใหญ่ๆ ก็คือว่าตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่15ตำแหน่งดาวความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมยังโอเคอยู่เพราะถือว่ายังเล็งลัคนาและได้ตำแหน่งที่ดีเป็นเกษตราธิบดีถือว่าคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดียังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นบวกสำหรับตัวของคุณแน่นอนนะครับปัญหาความขัดแย้งปัญหาความไม่ลงรอยก็อาจจะเบรกหรืออาจจะพักในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังโอเคยังดีอยู่แต่หลังจากวันที่16จนถึงวันที่30กันยายนตำแหน่งของดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน นั่นแปลว่าดวงความรักจะเป็นมรณะกับชาวลัคนาราศีกุมซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีนักมันอาจจะมีปัจจัย 3-4 เรื่องที่จะทำให้คุณได้รับรู้รับทราบเช่นปัญหาของคุณกับแฟนคุณความคิดความเห็นความ การใช้ชีวิตไม่ตรงกันนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างกันหรือมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือ 2 แฟนคุณคู่คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดเรื่องสุขภาพเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยก็เป็นไปได้หรือ 3 แฟนคุณคู่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณอาจจะต้องเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานไม่ได้อยู่ใกล้ชิดไม่ได้อยู่เจออาจจะต้องไป ประชุมไปสัมมนาไปอบรมหรือไปตรวจงานดูงานก็ได้ฉะนั้น เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือน จนถึงปลายเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่องราวเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณเข้าใจในบริบทตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็การดำเนินชีวิตก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีแต่ถ้าสำหรับคนโสดก็ต้องดูก่อนว่าในช่วงต้นเดือนกลางเดือนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่พอกลางเดือนถึงปลายเดือนความสัมพันธ์อาจจะไม่ดีนักเพราะว่าตำแหน่งของดาวความรักเสียนั่นเองนะครับแต่อย่าเพิ่ง ซีเรียสนะครับเพราะว่าถึงแม้มันจะตกเรือนชะตาที่เสียแต่มันเป็นการเสียเพียงแค่ระยะสั้นมันไม่ใช่ระยะยาวเท่านั้นเองถ้าคุณเข้าใจในเรื่องตรงนี้ก็สามารถที่จะนิ่งหรืออยู่เฉยๆหรือปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ของมันและที่สุดแล้วความรักของคุณก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมจุดที่ดีจุดที่เปิดใจจุดที่พร้อมที่จะเดินคู่ไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับดวงความรักนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ผมให้ 3 ดาวนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งถือว่าไม่ดีหรือไม่เสียนะครับ ไม่ดีก็ไม่ดีมากเท่าไหร่ เสียก็ไม่ได้เสียมากเท่าไหร่ ยังพอที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ของคุณได้อย่างยั่งยืนนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องราวในเรื่องอื่นๆ สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้ หมายเลขนะครับ 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 59 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ